วันนี้แกงขี้เหล็กใส่หมูนะคะ หางกะทิลงไปผัดพริกแกงก่อนนะคะ ใช้พริกแกงสองขีด พริกแกงละลายแล้วเราใส่กระชายนะคะ ใส่กระชายไป ประมาณสักขีดหนึ่ง ผัดพริกแกงหอมดีแล้วเราก็ใส่หมูใช่ไหมวันนี้ใช้หมูหั่นกันหนึ่งกิโลค่ะ ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ ปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ตาลทรายใส่ไปก่อนประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ขี้เหล็กค่ะ ที่เราต้มไว้นะคะ คั้นน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ สองกิโล ค่ะ พอเดือดดีแล้วเราก็ใส่กะทิไปค่ะ กะทิเราใช้ทั้งหมดกิโลครึ่งนะคะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผงปรุงรสนะคะ ค่ะ พอเดือดอีกรอบนึงก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ